เปิดทรัพย์สินลิซ่า BLACKPINK ติดหนึ่งในห้าศิลปินร่ำรวยมากที่สุด ก้าวตามฝันของตัวเองจนประสบความสำเร็จสำหรับศิลปินไอดอลสาวคนเก่งลิซ่า BLACKPINK ที่ตอนนี้ไม่ได้ดังเฉพาะในเอเชีย แต่ชื่อของลิซ่าไปไกลถึงระดับโลกแล้ว การันตีด้วยผลงานมากมายของเธอทั้งเพลง พรีเซนเตอร์ต่างๆ หยิบจับอะไรก็ปังพลุแตก ล่าสุดมีรายงานว่าลิซ่า BLACKPINK ติดอันดับหนึ่งในห้าศิลปินที่ร่ำรวยที่สุดในประเทศเกาหลี โดย Vogue Thailand เปิดเผยว่าลิซ่าศิลปินสาวไทยจากวง BLACKPINK ติดอันดับห้าศิลปินที่มีทรัพย์สินมากที่สุด โดยเธอมีทรัพย์สินรวมกว่า สิบเจ็ด ล้านเหรียญสหรัฐหรือประมาณ ห้าร้อยหกสิบ ล้านบาทไทย